5 ร้านอาหารที่คนพัทลุงสั่ง Delivery ออนไลน์มากที่สุด พี่กินข้าวยัง ยังเลยอ่ะ สเต็ก โอเค ต้องมีต้องคนนะ ได้ครับ ฝากแฟนเนาะโอเคฝากแฟน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งนะครับกับพัทลุงพาชิม ผมไปขอข้อมูลทาง WESERVE มานะครับว่าผมอยากรู้ว่า 5 ร้านอาหารที่คนพัทลุงสั่ง Delivery ออนไลน์มากที่สุดมีร้านไหนบ้าง เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปชมกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับร้านเค้กหลักเมืองนะครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำในวันนี้นะครับ ผมได้ข้อมูลมาจากทาง WESERVE แล้วว่าคือร้านไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะสั่งมาทุกร้านเลยนะครับ ในงบที่เอาประมาณว่าไม่เกิน 300 บาทแล้วกันนะ5ร้านก็ 1,500 ผมมีงบอยู่เท่านั้นนะ <laughs> แล้วก็จะเอาอาหารที่ผมสั่งมาทั้งหมดนะใส่หลังรถผมไว้ แล้วผมจะตะเวนขับไปเรื่อยๆเลย เจอใครก็ผมก็จะถามพี่เขาว่าพี่ครับทานข้าวเที่ยงหรือยัง ถ้าพี่เขาตอบว่ายังไม่ได้ทานผมให้เลยอย่างนี้ดีกว่าผมแจกเลย ร้านแรกที่คนสั่ง Delivery ออนไลน์มากที่สุดในพัทลุงได้แก่ เคลิ้มก๋วยเตี๋ยวต้มยำหม้อเขียวครับเพื่อนๆผมเข้าไปในแอปเลยแล้วกัน ผมจะสั่งเตี๋ยวต้มยำ59 บาท ผมเลือกใส่ทุกอย่าง กุ้งแม่น้ำไข่อองเซนลูกชิ้นเต้าหู้ปลาเกี๊ยวอะไรก็แล้วแต่แต่ผมใส่ทุกอย่าง 5 ที่เนาะ295 บาท แล้วก็ ยืนยัน มาต่อกันครับ ร้านที่ 2 นะครับ ที่คนสั่ง Delivery ออนไลน์มากที่สุดในพัทลุงได้แก่ The Sit Cafe and Space เอาไปดูในเพจดีกว่า เข้ามาหน้ารีวิวแล้วขอดูว่าสั่งเมนูอะไรดีเขาบอกว่ามัทฉะอร่อยมาก โกโก้เข้มข้น ชานมไข่มุกชาเข้มมาก นี่ มัทฉะโกโก้ ชานมไข่มุก มะม่วงสมูทตี้โกโก้มิ้นท์แล้วกัน ยืนยันดูซิโอเค ไม่เกินงบ 285 บาท แล้วก็กดยืนยันต่อไปมาที่ร้านที่ 3 นะครับ นั่นก็คือร้าน ศรแดงครับเพื่อนๆว้าตบมือเมนูแรกข้าวมันไก่นะครับ ยืนยันไปต่อไปข้าวหน้าไก่ ข้าวหมูแดงนะ ข้าวหมูกรอบ ข้าวขาหมูไข่ไป5 อย่างแล้วขอดูงบก่อน260 บาท โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่เกิน300 กดยืนยันไป ต่อไปร้านที่ 4 นะครับ นั่นก็คือร้าน ขนมจีนเมืองคอนครับเพื่อนๆเป็นพวกขนมจีนน้ำแกงต่างๆอะเนาะขนมจีนแกงไตปลา1ยืนยัน ขนมจีนแกงเขียวหวานยืนยัน ขนมจีนแกงเผ็ดยืนยัน ขนมจีนแกงกะทิยืนยัน ขนมจีนแกงยำยืนยัน สั่งไป 5 ก็ต้องไข่ต้มอีก 5 อ่ะอาจจะได้กินกันทั่วหน้า ยืนยัน 210 บาทไม่แพง ร้านสุดท้ายนะครับ ร้านที่ 5 นะครับ ที่คนพัทลุงสั่ง Delivery ออนไลน์มากที่สุดนั่นก็คือร้าน มีตังสเต็กเฮาส์ครับเพื่อนๆผมโทรไปถามที่ WESERVE ว่าเมนูอะไรที่เขาสั่งกันบ่อยๆ เขาบอกว่านี่ไงเมนูยอดฮิตที่คนสั่งกันคือสเต็กบาร์บีคิวไก่ไป ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ดีกว่าเนาะน่าทาน ข้าวทะเลทอดกระเทียมเหรอ อ่ะได้อ่ะน่าสน เท่าไหร่ละ ทั้งหมด 258 บาทยังไม่เกินงบไป โอเค ครบทั้ง 5 ร้านแล้ว เป็นเงินทั้งสิ้น 1,300 กับอีก 8 บาท ชีสหน้าไหม้อร่อยเวอร์ มาแล้วครับเพื่อนๆร้านแรกไปดูกันว่าร้านอะไร สวัสดีครับ อันนี้ร้านอะไรเอ่ย ไหวไหมพี่ <laughs> โอเค ครับผม <laughs> ได้มาแล้วครับ อันนี้จากร้านเคลิ้ม คันที่สองมาแล้ว เอ๊ะ ใช่พี่คนที่โรงพยาบาลปะเนี่ย <laughs> อันนี้พี่คนที่ผมสั่งชาไข่มุกที่โรงพยาบาลของเดอะซิตนะครับ แยกน้ำน้ำแข็งมาให้เรียบร้อยเลย ขอบคุณมากพี่ ครับโอเคมาจากร้านศรแดงใช่ไหมครับพี่ โอเค ขอบคุณมากนะครับ มาอีกคันแล้วครับ อันนี้ขนมจีนนะครับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณครับพี่ <laughs> โอเค ร้านสุดท้ายครับเพื่อนๆ อ๋อมีตังสเต็กครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> นี่ครบแล้วครับเพื่อนๆ คนแรกเลยแล้วกันเจอ นี่น้องพนักงานที่ร้านทานข้าวเที่ยงหรือยัง
ยังเลยค่ะ
<laughs> เลือกเลย เอ้า ลองดู เอ้า นี่ มีข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ ลองดู
เอาข้าวหมูกรอบก็ได้ค่ะ
ข้าวหมูกรอบเนาะ ประเดิมคนแรกเลย ครับ ครับ ซุปน้ำซุป นี่เขาบอกน้ำซุปอร่อย อย่าลืม อย่าลืม ระวังร้อน ครับ พี่เล็กสมัคร WESERVE ยัง ยัง
ตั้งใจจะสมัครมานานแล้วแต่ว่ายุ่งมาก
เค้กอะไรมันเป็นแบบหน้าไหม้อ่ะ
อ๋อ บัคบอนชีสเค้กนะคะ
อ๋อ
ชีสเค้กหน้าไหม้ซึ่งกำลังฮิตมากตอนนี้
หอมมาก
หอมมีกลิ่นไหม้นิดหน่อย
ใช่ เป็นกลิ่น smoke แล้วก็กินกับอเมริกาโน่ที่มันไม่หวานอ่ะ เข้ากันดีมาก ที่จริงอ่ะอยากชวนพี่เล็กไปแจกด้วย ร้านพี่เล็กก็ขายดีคนเยอะ <laughs> ไม่ว่างไม่ว่าง สอนดริปกาแฟ ผมอาจจะแวะมาที่เค้กหลักเมืองอีกสักรอบหนึ่งแล้วให้พี่เล็กสอนทุกคนดริปกาแฟกันเนาะ สนุกสนุกครับ ขอบคุณมากพี่เล็ก <laughs> ใครยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเตรียมครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปแจก ไปครับเพื่อนๆไปดูกัน ใครยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยง ดูพี่กินข้าวยัง ยังเลยอ่ะสเต็ก ต้องมีต้องคนนะ ได้ครับ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆเป็นตู้ปันสุขอยู่ตรงหน้าจวนผู้ว่าเนาะเพื่อนๆคนไหนอยากจะแบ่งปันอะไรก็มาได้นะมีเสื้อนักเรียนก็มี กินได้อร่อยนะพี่ <laughs> สองคนเองเหรอผมนึกว่าอยู่กันหลายคนตอนแรก
ไม่สองคนค่ะ
สองคนทำหมดนี้เลยนี่
อืมเนี่ย
ไม่เว้ยนั้นผมให้สี่เลยแล้วกันเพราะว่าตอนเย็นเผื่อเอาไปฝาก
แฟน
แฟนเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ครับกินข้าวยังครับ อยู่กันกี่คนครับพี่ 3-4 คนเนาะ ครับผมโอเค อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ5 กล่องกับน้ำ <laughs> สุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆมีขนมจีนอีก5ชุดเนาะที่เทศบาลเขามาติดสายไฟแถวนี้อยู่ตรงนี้2คนเนาะ แล้วก็ ที่ตรงรถโน้อีก2คนน่าจะ4คนเดี๋ยวให้เขาไป5ชุดเลยแล้วกันเผื่อมีพี่คนไหนเขาอยากจะเบิ้ลเนาะ มันเยอะมาก อ่ะ <laughs> นะครับอยู่กัน4คนเนาะอันนั้นผมป้มให้เปิดไปอีกตุ้งเพื่อเบิ้ล นะครับโอเคครับไม่เบื่อครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับ5ร้านที่คนพัทลุงใช้บริการ Delivery มากที่สุดนะครับแต่ยังไม่จบเท่านี้ WeServe เขาใจดีครับเขาให้รหัสโค้ดให้ผมมา5รางวัลรางวัลละ300 บาทแต่มีกติกานิดหน่อยครับให้เพื่อนๆนะครับแชร์คลิปนี้แล้วก็พิมพ์แฮชแท็กว่า WeServe 1อัน พัทลุงพาชิมอีก1อันแล้วก็แคปหน้าจอของเพื่อนๆนะแล้วเอามาโพสต์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาชื่อของทุกคนมารวมกันแล้วก็สุ่ม5คนรับรางวัลไปเลยเป็นรหัสโค้ดส่วนลด300 บาททันทีนะหมดเขตอะไรวันไหนยังไงเดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดกติกามาให้อีกทีเนาะเผื่อเพื่อนๆดูกันไม่ทันและอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆเข้าไปกดใน YouTube ได้ด้วยนะผมเอาคลิปลง YouTube ด้วย ส่วนวันนี้นะครับผมขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ